ทั้งคิดถึงทั้งฮาจริงๆหลังล่าสุดนักแสดงตลกรุ่นใหญ่โย่งเชิญยิ้มเล่าว่าน้าค่อมที่จากไปกว่าสองปีแล้วเข้าฝันเมื่อคืนโดนน้าค่อมแกล้งรู้สึกว่ามีคนเอากรรไกรมาตัดผมด้านหลังแหว่งเลยพอหันไปดูก็เห็นว่าเป็นน้าค่อมแกก็หัวเราะแล้ววิ่งหนีผมก็วิ่งตามแบบหยอกหยอกกันแล้วผมก็หาแกไม่เห็นเห็นแต่รองเท้าบูทกวางอยู่ไม่รู้ว่าตัวแกลบอยู่ตรงไหนเพิ่งฝันเห็นกันเป็นครั้งแรกก็แกล้งกันซะแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันว่าโดนตัดผมทำนายว่า ทำเอาแฟนคลับของน้าค่อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยความคิดถึงและพากันตีหวยอย่างสนุกสนาน อาทิถามเมียน้าค่อมดูเบอร์รองเท้าบูทว่าใส่เบอร์ไรกรรไกรสองตัดศูนย์ผมสิบเอ็ดแหว่งศูนย์หัวเราะศูนย์รองเท้าสองหายไปศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวแระอ๋อ สองแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง โอเค รางวัลที่หนึ่งเลขกระจกสองต้องมางวดนี้ถามเมียน้าค่อมดูเบอร์รองเท้าบูทว่าใส่เบอร์ไรเป็นต้นสำหรับเลขเด็ดน้าค่อมเลขเด็ดวันที่หนึ่งกันยายนหกหกเกิดวันที่ห้ามกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งเสียชีวิตวันที่สามสิบเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสียชีวิตตอนอายุหกสิบสามปีถ้ามีชีวิตอยู่ตอนนี้จะอายุหกสิบห้าปีตามคำทำนายฝันโดนตัดผมแหว่งเลขห้า หนึ่ง แปดฝันเห็นรองเท้าสาม สี่ เก้า เก้า หนึ่ง แปด